สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมชื่ออะไรไม่รู้นะครับ แต่มันคล้ายๆ ega.io ครับ ผมยังไม่ได้อ่านชื่อนะครับ เขาชวนเล่นนะครับ แล้วก็เรากำลังหาเซิร์ฟอยู่ครับ เราไม่อยากสร้างเอง สร้างเองมันจะเล่นได้แค่2คนนะครับ นี่เซิร์ฟนี้ครับ9เต็ม64เข้ามาเลย
รอแป๊บนึง เข้าไป
อ้าว ได้100อะไรไม่รู้ฟรี เริ่มนะครับ ตอนนี้ซาโบน้อยไม่ได้ขยับไปไหนเลย โอเค ซาโบขยับแล้ว อ้าวทำไมหลุดอ่ะ แหลกมากเลย ค่าเน็ตเพิ่งจ่ายไปเมื่อวานเองเหรอเนี่ย นี่หายแหลกแล้ว กระตุกนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วย นี่แน่จริงเข้ามา ยังไม่ได้ ก็ไม่ได้ เล่นแล้วใช่ไหม ไปแล้ว เบาเสียงลงดีกว่าเสียงดังแล้ว โอ้โห โหดร้ายจริงๆเกิดมาอยู่ตอนที่ประมาณ1กินไม่ได้ อันนี้ก็ 1 ทีโอ้โห โดนพี่ดิวเรากินนะครับ พี่ดิวชั่วร้าย ตอนนี้ซาโบเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับ แล้วก็โดนกินนะครับ พี่ดิวแล้วก็กำลังอยู่ใน เวลาที่ยากลำบากเหมือนกันนะครับ เราต้องมาช่วยเขาแล้วเราก็เจอเขาแล้ว แล้วทำไมมันกระตุกอย่างนี้ แล้วเขาก็หายไปไหนแล้วไม่รู้ นี่ไงขึ้นแล้ว เจอแล้ว โฮริเจ ซาโบแอบอยู่ดำ เอาเมื่อกี้เห็นคนหลุดต่อหน้าต่อตาเลย กิน แตก แตกสิที่หนึ่งรอไล่อ๋อไม่ใช่ที่หนึ่งนี่นะ แยกกินเลยเพื่อความปลอดภัยและรวดเร็ว แยกมันไม่ปลอดภัยนี่หว่า เข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าได้เข้าเข็ม อ้าว รวมแล้ว โอ้ย มันก็รวมแล้ว เราใหญ่กว่านิดนึง เต่าน้อย โอ้ เต่าน้อยหายไปเลย ไอ้นี่ก็คุยแต่ชั่วร้ายอย่างเดียว เรามาร่วมมือกันไหม ไม่ โอ้ เจอของโหด <laughs> กินบุหรี่ได้สักมวนก็ยังดี กินไม่ได้นะครับ นั่น กินได้อีกแล้ว มันกินกันไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็กินไปวืบวืบวืบเลย แล้วผมก็จะโดนกินนั่นไง ตอนนี้พี่ดิวเขาไปอยู่ไหนแล้วนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนมากนะครับ กินไม่ได้ไม่เห็นเลย นี่อันสุดท้ายเลย โอ้โหโผล่มาก็เจอกับ ความจริง เห็นคนตายต่อหน้าต่อตาเลย รับไม่ได้ ไม่ต้องกินต้องกิน นี่ไงเจอเขาแล้วอย่า คิดจะกินข้าวสิ
สวัสดีเก เอาคิดมาของฉันก่อน
สู้ความไวของเราไม่ได้หรอกนะ
ทำไง โหดร้าย
โอ้โห มันกินเขาแล้วก็ออกกินแล้วชิ่งนี่หว่า
เราจะเหลือส่วนไว้ที่พี่ มา
อะไร
ส่วน
ส่วนอะไร
ไอ้ที่มันหลุดมาไอ้
มันอยู่ดีมันก็หลุดแล้วมันก็หายไปเลยไม่มีเป็นส่วนอาหารให้กิน แล้วทำไมมันกระตุกแปลก
พี่เอง
ๆเน็ตก็เหลือแค่2 ขีดเมื่อกี้ยัง4 ขีดอยู่เลย
พี่สี่ที
หายแหลกแล้ว
แล้วตอนนี้ก็หลุด
เจอกลุ่มแมวดำ ยืด ไป ชื่อเขานะ POON นะครับเขาน่าจะเป็นเหมือน PORN นะ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ตัว
เพื่ออะไรจะเข้ามาทำไม
ก็มันแหลกอะ
อะไรเอาไงเป็นดีเจเก่งแม่งเลย
ปะไอ้อ้วน
ไม่
ไม่อ้วนเหรอไม่อ้วนไอ้อ้วน
อ๋อ ถ้าโมแต่นั่นติดโซเชียลระวังจะกลายเป็นไอ้อ้วนแล้วก็จะกลายเป็นอีอ้วน แต่โอ้ไปแล้วครับ
พี่ได้ ไอ้เนี่ย ไอ้วันนั้นแม่งปิดเหี้ย โอ้ใจเย็นครับคุณลุงชอน
โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ปิดท้ายกันด้วยอะไรดีล่ะ
ปิดไปด้วย
ปึ๊บโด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 แล้วก็เข้าไปแอบในสีดำ
ผมก็หลุด
แผนโหด ในขณะนี้ครับถ้าผมตายตานี้เมื่อไหร่นะครับ
แล้วผมก็หลุดเลย
ถ้าผมตายเมื่อไหร่ผมจะเลิกเล่นทันทีนะครับ
ก็ไม่หลุด
ผมจะเลิกเล่นทันทีถ้าผมตาย โอเคเอาไป เอาไปเลย
เกมนี้มันโหดร้าย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบ